ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 317 นอกจากกรณีที่กล่าวไว้ในมาตราก่อน การชำระหนี้แก่บุคคลผู้ไม่มีสิทธิจะได้รับนั้น ท่านว่าย่อมสมบูรณ์เพียงเท่าที่ตัวเจ้าหนี้ได้ลาภงอกขึ้นแต่การนั้น นอกจากความตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 316 แล้ว โดยหลักทั่วไปการชำระหนี้ให้แก่บุคคลที่ไม่มีสิทธิที่จะได้รับนั้น ถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ไม่สมบูรณ์ แต่มาตรา 317 ได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่า แม้จะเป็นการชำระหนี้ให้แก่ผู้ที่ไม่มีสิทธิที่จะได้รับชำระหนี้ก็ตาม ถ้าลูกหนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้าหนี้ได้รับลาภงอกแต่การชำระหนี้นั้นแล้ว ก็ถือว่าการชำระหนี้นั้นย่อมสมบูรณ์เพียงเท่าที่ตัวเจ้าหนี้ได้ลาภงอกขึ้น กล่าวคือถ้าเจ้าหนี้ได้ลาภงอกขึ้นเท่าใด การชำระหนี้ก็ถือว่าเป็นอันสมบูรณ์เพียงเท่านั้น ซึ่งหน้าที่ในการพิสูจน์ย่อมตกเป็นของฝ่ายลูกหนี้ ลูกหนี้จึงเป็นผู้ที่ต้องนำสืบ คำว่าเจ้าหนี้ได้ลาภงอกนั้น หมายความว่า เจ้าหนี้ได้รับประโยชน์จากการที่ลูกหนี้ทำการชำระหนี้นั้นเอง ตัวอย่างเช่น ก.ไก่กู้เงินข.ไข่ไป 1,000 บาท ครั้นถึงกำหนดชำระ ก.ไก่ได้นำเงินไปชำระให้ข.ไข่ แต่ไม่พบ จึงได้ชำระหนี้ให้กับค.ควายซึ่งอยู่บ้านเดียวกันกับข.ไข่ ถ้าปรากฏว่าค.ควายได้เอาเงินนั้นไป 500 บาท และเอาไปให้ข.ไข่เพียง 500 บาท เช่นนี้แม้ว่า ก.ไก่จะชำระหนี้ให้แก่ค.ควาย ซึ่งเป็นบุคคลผู้ไม่มีสิทธิได้รับชำระหนี้ ซึ่งโดยปกติจะถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้า ก.ไก่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ข.ไข่ได้รับลาภงอกแก่การชำระหนี้ครั้งนี้ เป็นเงินจำนวน 500 บาท ก็ย่อมถือว่าในเงินจำนวน 500 บาทที่ข.ไข่ได้ลาภงอกนั้น เป็นการชำระหนี้ที่สมบูรณ์ หนี้จึงเป็นอันระงับไป 500 บาท ส่วนอีก 500 บาทที่ค.ควายได้นำไปใช้เองนั้น ข.ไข่มีสิทธิเรียกเอาจาก ก.ไก่ได้ใหม่ เพราะถือว่าในส่วนนี้ข.ไข่ไม่ได้รับลาภงอก หนี้ในส่วนนี้จึงยังไม่ระงับ มาตรา 318 บุคคลผู้ถือใบเสร็จเป็นสำคัญ ท่านนับว่าเป็นผู้มีสิทธิจะได้รับชำระหนี้ แต่ความที่กล่าวนี้ท่านมิให้ใช้ถ้าบุคคลผู้ชำระหนี้รู้ว่าสิทธิเช่นนั้นหามีไม่ หรือไม่รู้เท่าถึงสิทธินั้น เพราะความประมาทเลินเล่อของตน มาตรา 318 เป็นเรื่องการชำระหนี้ให้แก่ผู้ถือใบเสร็จ บทบัญญัติในมาตรานี้กำหนดขึ้นมาเพื่อความสะดวกในทางปฏิบัติเกี่ยวกับการชำระหนี้ โดยเฉพาะในวงการค้า ประเพณีที่ถือปฏิบัติตลอดมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยอมรับและเชื่อถือกันว่า ผู้ที่ถือใบเสร็จมาขอรับชำระหนี้จากลูกหนี้นั้น เป็นผู้ที่ลูกหนี้จะทำการชำระหนี้ให้ได้ ซึ่งโดยมากเมื่อชำระหนี้ให้ไปแล้ว เงินที่ได้ชำระนั้นก็จะไปถึงมือเจ้าหนี้เสมอ ทั้งนี้สืบเนื่องจากความจำเป็นในการเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ของผู้เป็นเจ้าหนี้ต่างๆ เช่น บริษัทหรือห้างร้านต่างๆ ซึ่งเป็นนิติบุคคล ย่อมไม่มีตัวตนที่จะไปทำการเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ของบริษัทได้ จึงใช้วิธีมอบใบเสร็จให้พนักงานของบริษัทถือไปเรียกเก็บเงิน เนื่องจากประเพณีได้ถือปฏิบัติกันมาเช่นนี้ มาตรา 318 จึงได้บัญญัติขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้ที่ชำระหนี้แก่ผู้ถือใบเสร็จ โดยถือว่าผู้ถือใบเสร็จเป็นสำคัญนั้น เป็นผู้มีสิทธิจะได้รับชำระหนี้ อันเป็นผลให้การชำระหนี้นั้นเป็นอันสมบูรณ์ คำว่าใบเสร็จ หมายความถึง ใบสำคัญเป็นหลักฐานแสดงถึงการได้รับชำระหนี้แล้ว ใบเสร็จไม่มีกฎหมายบังคับว่าจะต้องมีข้อความเป็นอย่างไร เพียงแต่ขอให้เข้าใจได้ว่าเป็นหลักฐานแสดงถึงการรับชำระหนี้ก็เพียงพอแล้ว อีกประการหนึ่ง คำว่า ใบเสร็จ ย่อมแสดงชัดอยู่ในตัวแล้วว่าต้องทำเป็นหนังสือ ดังนั้นผู้มีสิทธิจะได้รับชำระหนี้จึงต้องลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญด้วย ถึงจะถือว่าเป็นใบเสร็จ สำหรับคำว่าผู้ถือใบเสร็จเป็นสำคัญตามมาตรา 318 นี้ กฎหมายให้นับว่าเป็นผู้มีสิทธิจะได้รับชำระหนี้ โดยถือเป็นบุคคลที่เจ้าหนี้ใช้ให้ถือใบเสร็จไปเพื่อเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ แต่ผู้ถือใบเสร็จในที่นี้มิใช่บุคคลผู้มีอำนาจรับชำระหนี้แทนเจ้าหนี้ อย่างกรณีของมาตรา 315 เพราะกรณีของบุคคลผู้มีอำนาจรับชำระหนี้แทนเจ้าหนี้นั้น เป็นผู้ที่ลูกหนี้จะทำการชำระหนี้ให้ได้ แม้ไม่มีใบเสร็จถือมาก็ตาม ผู้ถือใบเสร็จตามมาตรา 318 นี้ โดยมากแล้วมักจะเป็นผู้ไม่มีอำนาจอะไรเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเพียงผู้ถือใบเสร็จมาเรียกเก็บเงิน โดยเจ้าหนี้ใช้มาเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้ใช้ให้คนรับใช้ถือใบเสร็จไปเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ โดยมิได้มีสัญญาตั้งให้เป็นตัวแทนในการรับชำระหนี้แต่อย่างใดเลย ก็ยังถือว่าเป็นการชำระหนี้โดยชอบตามมาตรา 318 นี้ การชำระหนี้ให้แก่ผู้ถือใบเสร็จเป็นสำคัญนั้น จะมีผลเป็นการชำระหนี้ที่สมบูรณ์ได้ ต้องประกอบด้วยหลักสำคัญ 2 ประการคือ 1. เป็นการชำระหนี้ให้แก่ผู้ถือใบเสร็จ 2. ผู้ชำระหนี้ได้ชำระหนี้โดยสุจริตคือ เชื่อว่าผู้ถือใบเสร็จนั้นเป็นผู้มีสิทธิที่จะถือใบเสร็จมาเพื่อรับชำระหนี้ได้ แม้ความจริงเขาจะเป็นผู้ไม่มีสิทธินั้นก็ตาม แต่ลูกหนี้ก็ไม่รู้ว่าสิทธิเช่นนั้นหามีไม่ และการที่ไม่รู้เท่าถึงสิทธินั้น ไม่ใช่เป็นเพราะความประมาทเลินเล่อของตน กรณีถ้าเป็นใบเสร็จปลอม ถือว่าผู้ชำระหนี้จะอ้างความคุ้มครองตามมาตรา 318 นี้ไม่ได้ เพราะมาตรา 318 นี้ หมายความถึงเฉพาะใบเสร็จที่แท้จริงเท่านั้น ใบเสร็จปลอมจึงไม่ใช่ใบเสร็จตามมาตรานี้ และในตอนท้ายของมาตรา 318 นี้กำหนดว่า ถ้าบุคคลผู้ชำระหนี้รู้ว่าสิทธิเช่นนั้นหามีไม่ หรือไม่รู้เท่าถึงสิทธินั้นเพราะความประมาทเลินเล่อของตนแล้ว ความในมาตรา 318 นี้จะนำมาใช้บังคับไม่ได้ กล่าวคือจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 318 นี้นั่นเอง